คนส่งเข้าประกวดร้องเพลงเข้าไปดูหน่อยสิ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาส่งประกวดร้องเพลงชนเผ่าม้งนะครับ 西路劳动道路上，我造梦个年代不强，高铁我一些叫主路线，不过得大高心间，咱们也那个简单点，马路上，啥的天吉啥我。
ไปเม้นดูดีกว่า เฮ้ย ร้องเพลงภาษาอะไรเนี่ย ร้องก็ไม่รู้เรื่อง หน้าตาก็ไม่ดี ร้องก็ไม่เพราะ ร้องก็เพี้ยน โอ๊ย แบบนี้มีหน้าส่งเข้ามาได้ไงเนี่ย
คนคอมเมนต์ลองกดเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ครับวันนี้ผมจะมาส่งประกวดร้องเพลงชนเผ่าม้งนะครับ ร้องเพลงภาษาอะไรเนี่ย ร้องก็ไม่เพราะ อุ้ย เราร้องไม่เพราะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย เสียใจอ่ะ ไม่น่าทำเลยเรา
อุ๊ยอาเชงเป็นไรอ่ะ
ก็เนี่ย งานที่เราร้องเพลงส่งประกวดมีแต่คนมาคอมเมนต์ด่าเราอ่ะ
อุ๊ย เราคอมเมนต์เองแหละ ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจ
หรอ
เราขอโทษนะ
เดี๋ยวเราลงคอมเมนต์ให้
เดี๋ยวเราขอลบคอมเมนต์ให้
ไม่เป็นไร
เราขอโทษจริงๆนะ
การสื่อสารบนโลกออนไลน์ เราควรเคารพความคิดเห็นและมุมมองของผู้อื่น แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตาม หลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือก้าวร้าว